สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งช่องบ่าวสกลคนหน้าป้อมครับ มื้อนี้สิมาให้หมอนวดให้ครับพี่น้อง หมอนวดอยู่ไสว่าติ หมอนวดก็คือคุณแม่ผมเองเนี่ยแหละครับพี่น้อง เนี่ยครับเจ็บตรงไหล่เนี่ยครับ ตรงเขาเอิ้นอันเกิ้งนี่เนาะนี่ แล้วก็ปวดตรงมาตรงขาเนี่ยครับฝั่งซ้าย เพราะว่าขับรถหลายนะครับ ข้างข้างนี้ก็ต้องเข้าเกียร์ ข้างนี้ก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ มื้อนี้รู้สึกว่าแบบคล้ายๆกับเส้นเริ่มติดครับ ก็เลยสิให้แม่นวดให้ ทั้งๆที่เจ้าของบ่เคยนวดจักเทื่อเลยครับพี่น้อง บ่เคยนวดจักเทื่อ เดี๋ยวสิพาไปตามหาหมอนวดครับบัดนี้
ความเข้า
มาแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด
แขนเก้าสิบ
เก้าสิบแบบใด
ห้ยเรียนสร้างมาได้ไดเก้าสิบเอาเอานั่นใส่คอเอาสิ่งใส่คอเอาไปอีกบ่บัดนี้เก้าสิบองศาเอาคอไปทางนั้น
นี่บ่ นี่บ่เอ้า อืม
เออนี่เก้าสิบ
อืม อืม
เอาไปอีกหมอนน่ะเออเอาเก้าสิบนะกะไป
อืม อืม
ยืดไป
อืม
เอียงไปโคน่ะ
ทายาก่อนได้แม่
บ่นวดซะก่อนนี่บ่
เออก็ทายาให้ก่อนได้แม่
โอ้ยของให้แต่ศูนย์ก็ห้องโลนเนาะก็สำคัญอยู่
ฮ้ย
ว่าท่านได้กดได้แตะหยังได้เดี๋ยวนี้มันน่ะผัดว่าไปสักอันลายเมิดทั้งหลังเต็มโตพี่น้องว่าท่านได้กดอยู่ผัดว่าเจ็บแล้วนี่บ่มันสิมานี่บ่
บ่บ่แม่น
นี่ดิ
บ่แม่น
นี่บ่
บ่แม่น
นี่บ่
บ่ออกไปอีก บ่
ใส่
บ่แม่น
มันสิเข้าเส้นนี่บ่
เออเออเออบ่แม่น บ่แม่น เออ
เข้าเส้นใดซะนะ
เอา เอามือซี้ไป ยับออกไป ยับเข้ามาทางกลางหลังพี่ ยับเข้ามา
นี่บ่
ยับมาอีกจักหน่อยหนึ่ง
นี่บ่
ยับมาอีกจักหน่อย
นี่บ่
ยับเอาอีกนิดหนึ่ง
นี่บ่
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะเมื่อกี้นี่ เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ วางนี่ล่ะ เออ นี่นี่นี่ลั่นต๊อกแล้วเมื่อกี้นี่
นี่สิลั่นไว้เถอะ
เอาน้องลั่นออก
แขแขนเก้าสิบ
อืม
นี่มันเข่าเบิดได้นี่มันจึงอยู่
เจ็บแท้นี่
มือได้นี่โป้มือซื่อๆได้ยังบ่ทันได้ใส่ศอก
เอามือก็พอแล้ว เออเออเออ
มาอย่ามาคิดต่อก่อน <laughs> อย่ามาคิดต่อก่อนนะ
เออเออเออมันลั่นตอกอยู่เมื่อกี้นี่ เออ นี่ล่ะทางนี่ล่ะ
ท่านเลย
เออ น่ะลั่นเลย
นั่นเลยบ่
เออ เออ
เอาแขนให้มันอันนั้นอย่าขวาง
อืมมันลั่นอืมอืมโอ้ย เออ มันลั่นอยู่เมื่อกี้นี่ เออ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 โอ้โห คือเจ็บทีนี้ เออ เออ ทางนั้นว่าเจ็บ
โอ้ย โอ้ยหีดซื่อๆก็ได้เนาะ
เออ เออทางนี้ล่ะ เออ เออ โอ้ เออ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  เออ อืม เออ เออเฮ็ดแฮงหลาย เออเออเออ
ฟ้อนหลายพี่น้อง
เออเออเออโอ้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 เออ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 โอ้ย
ขนาดว่าเอาโปมือเลยพี่น้องเอ้ยยังห้อง
เฮ็ดแห้งหลายแม่ เฮ็ดแห้งหลาย
ยังห้องยังโห
อืม
ฉันเอาโศกสิซ้ำใด
อืม เออโอ้ย
บ่ทันได้พูดมันศาสตร์ได้นี่พี่น้องเอ้ยพี่นี่สินเพิ่น
เออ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 โอ้ยหายใจก็บ่อิ่มเออ
ช่างเว้า
<laughs> เจ็บเฮ้ย อืม อืม
ลง
อืม อืมอืมโอ้ยน้องลั่นแล้วอันนี้นะ
คือเก่งแท้
เอาน้องลั่นแล้วคอนี่นะ อืม โอ้ย
มันสิท่วงเสียเดียวได้บ่แม่นได้มันเจ็บข้างหนึ่งมันสิอั่น
เออ เออ
เฮ็ดข้างเดียวน่ะ
อืม เออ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  มันเจ็บมันเจ็บข้างนี้เออข้างคุณจะไปเห็นมันเจ็บโอ้ย
อ่ะมันท่วงเสียเดียวพี่ข้างนี้มันแฮ่งขึ้นเลย
นี่มันเจ็บแต่มองนี่นี่ เออ เออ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 โอ้ยเออ เออเฮ็ดแห้งไหล
มีหยัง เอามือก็ค่อยเนี่ยก็ว่าแฮง
บ่ สิบอกเออ เบิ่งสิบอกว่ามันเจ็บใส่ <laughs> นี่มันสิติดหมองสะบักนี่หมองปีกเอามือออกไป
นี่บ่ นี่บ่
บ่
นี่
ออกไปอีกหน่อยนึง
นี่บ่
อีกนิดนึง
ก็สิบ่ให้ฮีดไปเลยบ่นี่ดิ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะเข้ามายับขึ้นมาเทิงมันนี่ ยับขึ้นมาเทิงๆยับขึ้นมาเทิงๆ
ก็สิบ่ให้ฮีดไปเลยบ่
เออ เออเออ เออเออ โอ้ เออ เออ
<laughs>
เจ็บ
ให้หัวซะเถอะพี่น้องเอ้ย
เออเออเออนั่นล่ะ เออโอ้โอ้ยเออแม่ เออ โอ้ อืม เออ เออโอ้เออ เออ เฮ็ดแห้งหลาย
อืม
โอ้ย อืม
ก็ฮีดออกนี่แหละเนาะ
เออโอ้ย เออมันเจ็บแต่ทางนี่ล่ะเออ เออ เออนั่นน่ะเออ
ฮีดไปสิเลยเบิ่ง
มันลั่นแล้ว
หือ
มันลั่นแล้วโอ้
เต้โศกจระเข้ก็พี่น้อง
เออ เจ็บเอ
<laughs>
อเออ
คิดสิมาโต้กรก็ข่อยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ เออ เออเออเจ็บแม่ โอ้ เออ เออ
ยอมมือบ่ยอม
เออ
มองมาจักสิมาโต้กรมื้อนี้นะ
เออ โอ้เออ เออเจ็บเออเออพอแล้ว
หือ เอาซะนะ
โอ้
หายบัดนี้
เออ
เอา
โอ้
หายแน่นอน
โอ้ ตาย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 เจ็บบูจนน้ำตาแตกอื
หาย
ม
ได้พักได้มันน่ะ พัก
อืม อืมพี่น้องเอ้ย จนว่าน้ำตาแตก อืม เอ้า
มันก็สิเบา
ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ โอ้ยเจ็บอีหลี นวดแก้เส้นนี่เด้อพี่น้องเอ้ย